มะเร็งต่อมน้ำเหลืองคืออะไรนะคะ มะเร็งต่อมน้ำเหลืองก็คือเกิดจากความผิดปกติของต่อมน้ำเหลืองในร่างกายทำให้มีการเพิ่มขยายขนาดของต่อมน้ำเหลือง ซึ่งอาจจะไปกดเบียดกับบริเวณเนื้อเยื่อข้างเคียงทำให้มีอาการต่างๆตามมา อาการแสดงของคนไข้มะเร็งต่อมน้ำเหลืองเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมาด้วยอาการเบื่ออาหาร น้ำหนักลด คลำได้ก้อนตามตัวนะคะ หรือบางครั้งก็อาจจะมาด้วยอาการปวดจากการที่มีก้อนกดเบียดอวัยวะเนื้อเยื่อข้างเคียง ความเสี่ยงก็คือได้แก่พวกประวัติสัมผัสสารเคมี ยาฆ่าหญ้ายาฆ่าแมลง หรือพันธุกรรม การติดเชื้อไวรัสเช่น เอช ไอ วี หรือ อี บี วี มาก่อนหน้านี้ หรือ เอช เอช วี เอ นะคะ การรักษาในปัจจุบันนะคะ ก็คือขึ้นอยู่กับชนิดของมะเร็งต่อมน้ำเหลือง แบ่งเป็น สอง กลุ่มใหญ่ๆ ได้แก่กลุ่มที่เป็น Hodgkin Lymphoma กับกลุ่ม Non Hodgkin Lymphoma กลุ่มที่เป็น Non Hodgkin Lymphoma เองเนี่ย ก็จะแบ่งย่อยไปอีกเป็นกลุ่ม B cell กับกลุ่ม T cell นะคะ สองกลุ่มนี้เนี่ยจะมีการย้อมสีพิเศษจากเนื้อเยื่อเนี่ยที่ติดสีแตกต่างกัน ในกลุ่มที่เป็น T cell เนี่ยส่วนใหญ่ก็แยกตามอวัยวะที่พบเจอนะคะ กับกลุ่ม B cell เขาก็จะแบ่งเป็นกลุ่ม indolent ก็คือโตช้า กับอันที่สองเป็นกลุ่ม aggressive ที่โตเร็ว การวินิจฉัยมะเร็งต่อมน้ำเหลือง ปัจจุบันทำโดยตัดต่อมน้ำเหลืองก้อนที่สงสัยว่าเป็นมะเร็งนะคะไปอ่านชิ้นเนื้อ และนอกเหนือจากนี้เนี่ยก็คือจะมีการย้อมสีพิเศษเพิ่มเติม เพื่อเป็นการระบุว่ามะเร็งต่อมน้ำเหลืองที่คุณเป็นเป็นชนิดใด ขั้นตอนถัดไปก็จะเป็นกระบวนการสู่เพื่อประเมินระยะตัวโรคก็ได้แก่การทำเจาะไขกระดูกนะคะ การที่สองคือการทำ ซี ที สแกนหรือ เพทสแกนค่ะ การรักษาของมะเร็งต่อมน้ำเหลืองในปัจจุบันนะคะ ก็คือจะเริ่มการรักษาโดยการใช้ยาเคมีบำบัดร่วมกับการให้ยากลุ่มยาพุ่งเป้า ขึ้นอยู่กับชนิดมะเร็งต่อมน้ำเหลืองที่คนไข้เป็นสำหรับกลุ่มที่เป็น non Hodgkin lymphoma นะคะ ในกลุ่มที่เป็นกลุ่ม indolent B cell เราจะรักษาก็ต่อเมื่อมีข้อบ่งชี้ของการรักษา ซึ่งในกลุ่มที่เป็นโรคโตช้าหรือกลุ่ม indolent เนี่ยส่วนใหญ่การรักษาเนี่ยจะไม่ได้หายขาด แต่สามารถรักษาให้โรคสงบแล้วก็อยู่กับตัวโรคไปได้ยืนยาวได้ แต่สำหรับกลุ่มที่เป็น aggressive หรือชนิดรุนแรงเนี่ย การรักษามีโอกาสหายขาดได้ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ขึ้นอยู่กับการตอบสนองของการรักษา มะเร็งต่อมน้ำเหลืองมีกี่ระยะนะคะ ในปัจจุบันเนี่ยแบ่งได้สี่ระยะนะคะ ระยะที่หนึ่งนะคะ ก็คือการที่มีต่อมน้ำเหลืองโตอยู่หนึ่งตำแหน่ง ในกรณีที่เป็นระยะที่สองก็คือมีต่อมน้ำเหลืองโตในบริเวณที่ใกล้เคียงกัน โดยที่ไม่ได้ข้ามกระบังลม กรณีที่เป็นระยะสามก็คือมีต่อมน้ำเหลืองโตหลายตำแหน่งไม่ว่าจะเป็นคอรักแร้ในช่องท้องขาหนีบอันนี้ค่ะ แล้วก็ลักษณะมันข้ามกระบังลม อันนี้ก็คือเป็นระยะสาม ส่วนระยะสี่ก็คือมีก้อนของมะเร็งต่อมน้ำเหลืองโตนอกเหนือจากต่อมน้ำเหลือง เช่น มีตรวจพบเซลล์มะเร็งในไขกระดูก หรือเซลล์อื่นๆที่ไม่ใช่ต่อมน้ำเหลือง อาการที่ต้องรีบมาโรงพยาบาลนะคะ ก็ได้แก่เมื่อคลำได้ต่อมน้ำเหลืองโตผิดปกติ ไม่ว่าจะเป็นที่คอ รักแร้สองข้าง หรือที่ขาหนีบ หรือตรงบริเวณใต้ชายโครง หากคลำได้ก้อนที่โตผิดปกติ ให้รีบไปปรึกษาแพทย์ใกล้บ้านค่ะ